ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้ผม MiwDopper Channel นะครับจะมาแนะนำนะครับสถานที่เที่ยวต้อนรับหน้าหนาวที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับจะมีสถานที่ใดกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันดับที่1นะครับนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าดอยอินทนนท์นะครับเป็นที่รู้จักมากมายของคนไทยนะฮะซึ่งหลายๆคนนะครับอยากจะไปถ่ายรูปนะครับอาจจะอยากไปนอนค้างแรมนะครับที่ดอยนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ และคุณรู้หรือไม่นะครับว่าก่อนจะมาชื่อดอยอินทนนท์นะครับก่อนหน้านี้ดอยนี้เดิมทีมีชื่อว่าอะไร ผม MiwDopper Channel นะครับจะ มาเฉลยให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเป็นดอยอินทนนท์นะครับเดิมแล้วนะครับมีชื่อว่าดอยหลวงนะครับหรือดอยอ่างกานะครับ ดอยหลวงนะครับมีความหมายว่าเป็นภูเขาที่มีขนาดใหญ่นะครับส่วนที่เรียกว่าดอยอ่างกานะครับ เกิดขึ้นเพราะมีหนองน้ำอยู่หนึ่งแห่งนะครับที่มีลักษณะเหมือนอ่างน้ำนั่นเองนะครับและมีฝูงกานะครับลงไปเล่นน้ำมากมายนะครับจึงเรียกว่าอ่างกานะครับหรือดอยอ่างกาดอยอินทนนท์นะครับเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับสูงถึง 2,599 เมตรเลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้มีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดปีนะครับสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่น่าสนใจนะครับในอุทยานมีน้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่กลางนะครับน้ำตกวชิรธร น้ำตกสิริภูมินะครับน้ำถ้ำบริจินดาโครงการหลวงอินนนท์นะครับ และเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกหลายจุดนะครับซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับอันดับที่2นะครับนั่นก็คือดอยอ่างขางนั่นเองนะครับดอยอ่างขางนี่นะครับเป็นที่ตั้งสถานีเกษตรหลวงนะครับภายในสถานีนี้นะครับมีโครงการนะครับวิจัยผลไม้นะครับเมืองหนาว งานสาธิตพืชไร่นะครับแปลงทดลองปลูกผลไม้เมืองหนาวนะครับสวนบอนไซมีการจำหน่ายผลิตผลพืชผักเมืองหนาวที่ปลูกในบริเวณโครงการนี้นะครับให้แก่นักท่องเที่ยวตามฤดูกาลด้วยนะครับและในสถานีนะครับยังมีที่พักและมีสถานที่กางเต็นท์ไว้เพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอุทยานแห่งนี้ด้วยนะครับ อันดับที่3นะครับนั่นก็คือเขาค้อนะครับหรืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์นั่นเองครับผมสำหรับเขาค้อนะครับเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ชื่อว่าเขาค้อนะครับเป็นเพราะ ป่าบริเวณนี้นะครับมีต้นค้อขึ้นอยู่จำนวนมากนะครับเนื่องจากภูมิอากาศบนเขาค้อเย็นตลอดปีค่อนข้างเย็นจัดในช่วงฤดูหนาวนะครับและมีทัศนภาพสวยงามครับจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับของเพชรบูรณ์เลยนะครับ อันดับที่4นะครับคืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนั่นเองนะครับด้วยสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับมีเทือกเขาและภูเขาสูงนะครับสลับซับซ้อนกันครับควบคุมอำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับภูเขาสูงที่สุดคือดอยช้างนะครับ เป็นป่าต้นน้ำลำธารนะครับมีลำห้วยน้อยใหญ่มากมายนะครับในฤดูหนาวนะครับลมจะแรงนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ชอบความท้าทายในเรื่องความเย็นนั่นเองนะครับ อันดับที่ 5 นะครับภูชี้ฟ้าผาตั้งจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ และสำหรับภูชี้ฟ้านี้นะครับ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นแห่งหนึ่งที่มีลักษณะสำหรับภูชี้ฟ้านี้นะครับ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะเป็นยอดเขาที่แหลมชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ ยิ่งตอนที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นมานะครับ ระหว่างปลายยอดเขานะครับ จะดูเหมือนเสือคาบแก้วเลยนะครับ มีความสูงมากจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,628 เมตรนะครับ และส่วนของหน้าผานะครับ เป็นแนวนะครับ ยื่นออกไปทางฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสถานที่ต้อนรับหน้าหนาวที่ผม MiwDopper Channel ได้นำมาเสนอ หากคุณชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผม MiwDopper Channel ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ